สวัสดีครับผมเซลล์นพครับ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะครับ วันนี้นะครับภารกิจของผมส่งมอบคันที่อยู่ทางด้านหลังนะครับเป็น4ประตู 1.9Z Highlander นะครับเป็นตัวยกสูงรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมรถนะครับแล้วก็พามาสัมภาษณ์กับลูกค้านะครับ ตามโปรโมชั่นที่พูดคุยกับลูกค้าไว้ว่าได้จริงไหมนะครับลูกค้าท่านนี้เป็นพนักงานผลิตชิ้นส่วนรถอีซูซุนะครับ อยู่ในเครือผลิตชิ้นส่วนอีซูซุเลยนะฮะก็ได้ส่วนลด 30,000 นะครับก็เดี๋ยวผมพาไปชมรถแล้วก็ทาง ด้านท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับลูกค้านะครับเดี๋ยวไปชมรถกันก่อนนะครับผม สำหรับรถ4ประตู 1.9Z นะครับลูกค้าหลายๆท่านก็น่าจะได้เคยชมรีวิวไปเยอะแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวคร่าวๆให้รับชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็ลักษณะภายนอกอย่างนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกต่างๆนะครับ สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับสีขาวมุกนะครับราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่900,000ขอโทษครับ 889,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Z ออโต้ก็มีเหมือนกันนะครับลักษณะแบบนี้เลย 924,000 บาทนะครับ สีขาวมุกสีพิเศษนะครับ ลักษณะของล้อเดิมๆจากโรงงานก็แบบนี้เลยนะครับเป็นขนาด 18 นิ้วนะฮะรมดำ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เสาอากาศแบบเสาอ่อนนะครับทุกรุ่นเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ความพิเศษนี่ครับก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นี่ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น Z นี่ตัวน้ำฉีดกระจกนะครับจะ built-in มากับ ตัวก้าน ที่ปัดน้ำฝนเลยนะฮะ อยู่ตรงนี้เลย สีขาวมุกสีพิเศษนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะฮะจะเป็นล้อเดิมๆเลย18 นิ้ว ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็ มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ ไฟเบรกตรงที่3นะครับ 1.9Z นะฮะเดี๋ยวผมพามาชมออปชั่นภายในนะครับ ทางฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะฮะ นี่นะครับ แผงข้างประตูที่พักแขนนะฮะจะบุหนังนุ่มนะครับนี่ เดินได้ตะเข็บสีเทาเลย แผงสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับเป็นแบบ piano black เลย นะครับที่วางแก้วถุงลมนิรภัยฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับคอนโซลด้านบนบุนุ่มนะฮะตัวนี้ หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับรองรับการใช้งานนะครับ โทรศัพท์ทั้งระบบ ปฏิบัติการนะครับทั้งระบบ Android iOS นะครับ ชุดแผงสวิตช์แอร์นะครับ พร้อมช่องเสียบ USB นะครับมาให้ครบเลย ครับที่พักแขนตอนกลางนะครับก็จะบุหนังนุ่มนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับสำหรับรุ่น Z นะครับแต่ว่าปรับด้วยมือเดี๋ยวไปชมฝั่งคนขับกันนะครับ มาในส่วนของฝั่งคนขับนะครับ นี่เหมือนเดิมครับ แผงข้างประตูนะครับแล้วก็ ที่พักแขนบุนุ่มนะครับ แผงสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับเปรียบแบบ piano black ระบบ safety รถนะครับระบบป้องกันรถลื่นไถลล้อหมุนฟรีนะครับ รุ่นนี้การสตาร์ทรถเป็นแบบกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับมาให้ครบเลย ระบบ cruise control นะครับระบบ ปรับเปลี่ยน ชุดเครื่องเสียงนะครับ สวิตช์ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยรุ่นนี้หุ้มหนังแท้นะครับหุ้มหนังเลย มาส่วนของตอนหลังนะครับ นี่เหมือนเดิมครับ เหมือนทางด้านหน้าเลย รุ่น Z ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้ครับ ช่องแอร์ทางด้านตอนหลังนะครับพร้อมช่องเสียบ USB นะครับ ที่พักแขนนะครับทางผู้โดยสารตอนหลังนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ มีที่วางแก้วมาครบเลยนะครับมาพร้อมเลยนี่ครับ โอเคเดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่นะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้านะครับคุณศรีนะครับแล้วก็อาจจะ
สุรศักดิ์ครับ
คุณสุรศักดิ์นะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันดีๆเลิกงามยามดีของเรานะครับก็วันนี้แคมเปญที่เราพูดคุยกันไว้ก็คือ ได้รับส่วนลดของพนักงานผู้ผลิตชิ้นส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ส่วนลด 30,000 นะครับถูกต้องนะครับถูกต้องครับแล้วก็รถเป็นไงบ้างครับตกแต่ง
ค่ะ 30,000ค่ะ
ก็ ดูสวยงาม
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยนะครับก็ได้ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับก็มีค้างอุปกรณ์บางรายการนะครับเพราะว่าของขาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมบริการเพิ่มเติมติดตั้งให้อีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาโบนัสได้เยอะๆนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากนะครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อยดี
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับโปรโมชั่นของรถรุ่นนี้นะครับ4ประตู 1.9Z นะครับตัวนี้โปรเงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ดูได้นะครับลองมาพูดคุยสอบถามกันดูก่อนนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามทางเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าจะแอดไลน์นะครับผมมี ID ไลน์ทางด้านล่างคลิปนะครับก็ลอง แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันอีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม